มักก่อให้เกิดปัญหาการอุดตันตามท่อระบายน้ำ
บ้านจะแตกแล้วเนี่ย
ทำไมมันจะแตกแล้วเร็ว
ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาขยะในแม่น้ำลำคลอง บางส่วนไหลลงสู่ทะเลก่อให้เกิดผลกระทบตามระบบ
อะไรนั่นทำอะไรอ่ะ
ๆทำไม
นิเวศ
ไม่ไปแล้วแรงคอนอ่ะ
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันเนี่ย
เสียงดังจัง เสียงแทรกเข้าหมดเลยเนี่ย
เอ้ย
แล้วใครมาขออ่ะคนกำลังแพ้ เฮ้ย
ขอโทษนะครับ เสียงเบาหน่อยได้ไหมครับพอดีว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ
เฮ้ยมันลดเสียงอะไรวะ
มันห้องผมนะครับ
เออห้องห้องผมว่าห้องที่
อ้าวมันแล้วมันแล้วมันใช่ที่ต้องที่ต้องเสียงดังเหรอครับ
แล้วทำไมคุณไม่ไปถ่ายที่อื่นอ่ะ
มันมันมัน
อ๋อ แผ่นดูดซับเสียงไง ทีมนักวิจัยและนักออกแบบได้พัฒนาแผ่นดูดซับเสียงจากขยะพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยผ่านกระบวนการบดและอัดขึ้นรูป ทั้งนี้นอกจากจะช่วยลดขยะพลาสติกแล้วยังช่วยลดเสียงรบกวน และยังเพิ่มคุณภาพของเสียงได้อีกด้วย
แผ่นซับเสียงจากขยะพลาสติก สอดคล้องกับ เอส ดี จี เอส ข้อที่ สิบสอง การผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน ช่วยลดขยะพลาสติกโดยนำกลับมาใช้ใหม่ แทนที่จะปล่อยให้เป็นขยะที่ก่อมลพิษ ส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน และข้อที่ สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การรีไซเคิลขยะพลาสติกช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการผลิตพลาสติกใหม่ ลดปัญหาขยะที่อาจถูกเผา ทำให้ลดมลพิษทางอากาศ
ขยะพลาสติกเป็นปัญหาระดับโลกกว่า สามร้อย ล้านตัน ถูกผลิตขึ้นทุกปี และขยะพลาสติกจำนวนมากถูกทิ้งอย่างไร้ค่า ประเทศไทยมีขยะพลาสติกประมาณร้อยละสิบสองของปริมาณขยะที่เกิดขึ้นทั้งหมด หรือประมาณปีละ สอง ล้านตัน โดยส่วนใหญ่ผู้บริโภคไม่มีการนำกลับไปใช้ประโยชน์ใหม่ ซึ่งขยะพลาสติกใช้เวลาในการย่อยสลายนับร้อยปี มักก่อให้เกิดปัญหาการอุดตันตามท่อระบายน้ำ ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาขยะในแม่น้ำลำคลอง บางส่วนไหลลงสู่ทะเล ก่อให้เกิดผลกระทบตามระบบนิเวศ